ตั้งกันอยู่ที่กองบัญชาการทหารบกที่ 3
อะไรไปจะหมู่นู่นหมู่นี้เนาะ
200 รถพี่เลย
ไม่เป็นไรครับ200ไป200เข้าไปก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
จุดนี้มีชาวบ้านผู้ประสบภัยประมาณ
200 กว่าหลังคาครับ
หลังคาเรือน
ครับ
ไฟฟ้าน้ำประปามีไหมครับจุดนี้
ไฟฟ้าน้ำประปาตอนนี้ถูกตัดหมดครับ
ตัดขาดหมด ห้องน้ำก็ใช้การไม่ได้ใช่ไหมครับ
ห้องน้ำใช้การไม่ได้ครับ
เองชาวบ้านต้องไปเข้าห้องน้ำที่ไหน
ก็จะมีถัง พลาสติกนะครับบางคนก็ใช้ถุงพลาสติก
ถ้าสถานการณ์น้ำเนี่ยไม่มีการว่าไม่มีน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ยคาดว่าอีกกี่วันมันจะลดลงนะครับ
2 วันคงจะลดแล้วครับแล้วก็เราจะได้รับความร่วมมือจาก กองทัพบกโดยม.1015นะครับที่จะมาช่วย คลีนนิ่ง ทำความสะอาดร่วมกับพี่น้องชาวบ้านน้ำจากอำเภอเวียงสาเนี่ยน้ำว้าเนี่ย มันขึ้นก่อน แล้วก็น้ำน่านไหลมาบรรจบนะครับแล้วก็ลำน้ำย่อย คือลำน้ำสาออกมาบรรจบกันอีกแล้วก็ลำห้วยต่างๆออกมาก็เลยทำให้สาเนี่ย ท่วมไว การคาดคะเนของพี่น้องชาวบ้านเพราะน้ำมันขึ้นไวครับไวกว่าปี 49
นั่นนะตอนแจกของด้วย
เพราะปี 49เนี่ยน้ำว้าไม่หนุนเนื่อง
ลำนี้ลำแจกลำ
น้ำลำน่านลำน้ำน่านอย่างเดียวสถิตินี่ปี 49 จะสูงกว่า มันจะลึก มันจะลงเป็นสันแห่งลงไปอย่างนี้ไง ครับลงไปหาน้ำน่านไง ไอ้นี่ข้างบนมันจะตื้น
ข้างใน
นะครับ
มิดน้ำไม่บอล
ครับ
ชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้เลยครับ
เขา อพยพมาอยู่บ้านญาติพี่น้องเขา ที่บนพ้นน้ำอย่างเงี้ยเขาก็มาอยู่
2 3
1 2 3 ด้านนู้นถ้าตรงไปด้านนู้นแล้วครับ
อันนั้นเป็นตำบลอะไรนั่น ไอหมู่บ้านหนึ่ง
มีหมู่บ้าน
ระวังนะ
น้ำเชี่ยวนะครับ น้ำเชี่ยวนะครับ
แจกของที่แยกบ้านนี้ เอาเดี๋ยว
ไป
แม่ค้าเจ้า
เลี้ยวสามกองครับแกะครับ
ได้ก็เจ้า
ครับ
แม่นะอยู่คนสอง
อ๋อ แล้วจอดเนี่ยผูกเสาไว้ ผูกเสาไว้ผูกเสา ไอ้ คนหายเลยเฮ้ย
ไปปานนี้เจ้าลงมาหับเข้า
โอ้โห
เจ้าจะพาไปนี่ไปน่ะ
จอดเลย
ไปได้ก่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย3 2ครับ
อาจารย์ขอเพื่อใส่บ้านได้ไหมคะ อาจารย์มาสองบ้านเลยเนาะบ้านผมนะเจ้า
จับหน่อยจับหน่อย
เข้าจากเทศบาลมันลงมาได้ก่อนอ่อน อันนั้นเต้นสาม ต่อไว้ฟังแม่สีคำไป ต่อไว้ฟังแม่สีคำแต่เด้ ดังนี้ออกมารับน้ำกันนะเจ้า ปานนุ่ม
ฮะ
ผู้เสียมาอยู่ให้วะ
เออซี
สองแหกเข้าสองกอง
อะไร
คุยได้ไปแล้วปอปาดอยู่กี่คนสอง
ขอบเช็คเนี่ย
เอาของใจไปกัน
อาหารเขาแหละยอดที่ให้พี่บทเลยยอดเมื่อวาน
กระปกด้วย
ดูตรงนี้ด้วยมันแตกตรงนี้สายมันขึ้นมาแตกไหม ไม่แตกนะ
น้ำเชี่ยวอย่างนี้นะมีทางน้ำไหลเลย
คัดหน้าหน่อยคัดหน้า
อ๋อตอนที่ยูน้ำนิ่งๆจะตัดให้ที่ก่อน
หน้าอย่า
เนี้ยครับ จำนวนเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่
<laughs>